ข้อ ห้า ค้ำประกัน มาตรา หกแปดศูนย์ วรรคหนึ่ง ค้ำประกัน คือสัญญาที่บุคคลภายนอกเรียกว่าผู้ค้ำประกัน ยอมผูกพันตนต่อเจ้าหนี้เพื่อชำระหนี้หากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นั้น มาตรา หกแปดศูนย์ วรรคสอง สัญญาค้ำประกัน ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกันเป็นสำคัญ จะฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้ มาตรา หกแปดหนึ่ง วรรคหนึ่ง ค้ำประกันมีได้เฉพาะเพื่อหนี้อันสมบูรณ์ วรรคสี่ หนี้ที่ไม่ผูกพันลูกหนี้เพราะทำด้วยความสำคัญผิดหรือเพราะเป็นคนไร้ความสามารถ ก็มีประกันอย่างสมบูรณ์ได้ หากผู้ค้ำประกันรู้เหตุสำคัญผิดหรือไร้ความสามารถนั้นในขณะที่ทำสัญญาค้ำประกัน วรรคสอง หนี้ในอนาคตหรือหนี้ที่มีเงื่อนไข ก็มีประกันได้ แต่ต้องระบุวัตถุประสงค์ในการก่อหนี้ ลักษณะของมูลหนี้ จำนวนเงินสูงสุดที่ค้ำประกัน และระยะเวลาในการก่อหนี้ที่จะค้ำประกัน เว้นแต่เป็นการค้ำประกันเพื่อกิจการเลื่อนกันไปหลายคราวตามมาตรา หกเก้าเก้า แต่ไม่ระบุระยะเวลาไว้ก็ได้ วรรคสาม สัญญาค้ำประกันต้องระบุหนี้และสัญญาที่ค้ำประกันไว้โดยชัดแจ้ง และผู้ค้ำประกันก็รับผิดเพียงที่ระบุไว้เท่านั้น มาตรา หกแปดหนึ่งทับหนึ่ง ข้อตกลงใดที่กำหนดให้ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม หรือในฐานะเป็นลูกหนี้ร่วม ข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะ วรรคสอง แต่ไม่ให้ใช้บังคับกับกรณีผู้ค้ำประกันเป็นนิติบุคคล และยินยอมผูกพันตน เพื่อรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม หรือในฐานะเป็นลูกหนี้ร่วม และไม่มีสิทธิตามมาตรา หกแปดแปด หกแปดเก้า และมาตรา หกเก้าศูนย์ มาตรา หกแปดสอง วรรคสอง ถ้าบุคคลหลายคนยอมเข้าเป็นผู้ค้ำประกันในหนี้รายเดียวกัน ผู้ค้ำประกันเหล่านั้นต้องรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม แม้ไม่ได้เข้าค้ำประกันรวมกัน มาตรา หกแปดห้า เมื่อมีการบังคับตามสัญญาค้ำประกัน ถ้าผู้ค้ำประกันไม่ชำระหนี้ทั้งหมด รวมทั้งดอกเบี้ย ค่าสินไหมทดแทน และอุปกรณ์ด้วย ยังเหลือหนี้อีกอยู่เท่าไหร่ ลูกหนี้ต้องรับผิดในส่วนที่เหลือนั้น มาตรา หกแปดห้าทับหนึ่ง ถ้าการค้ำประกันตกลงไว้แตกต่างจากมาตรา หกแปดหนึ่ง วรรคหนึ่ง วรรคสอง วรรคสาม หกแปดหก หกเก้าสี่ หกเก้าแปด และ หกเก้าเก้า เป็นโมฆะ มาตรา หกแปดหก เมื่อลูกหนี้ผิดนัด ให้เจ้าหนี้มีหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัด และเจ้าหนี้จะเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ก่อนหนังสือบอกกล่าวไปถึงผู้ค้ำประกันไม่ได้ แต่ไม่ตัดสิทธิผู้ค้ำประกันที่จะชำระหนี้เมื่อหนี้นั้นถึงกำหนดชำระ วรรคสอง ถ้าเจ้าหนี้ไม่มีหนังสือบอกกล่าวภายในกำหนดเวลา และผู้ค้ำประกันหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ยและค่าสินไหมทดแทน ตลอดจนค่าภาระติดพันที่เกิดขึ้นภายหลังจากพ้นกำหนดเวลา วรรคสาม เมื่อเจ้าหนี้เรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ หรือเมื่อผู้ค้ำประกันมีสิทธิชำระหนี้ได้ตามวรรคหนึ่ง ผู้ค้ำประกันจะชำระหนี้ทั้งหมดหรือชำระหนี้ตามเงื่อนไขและวิธีการชำระหนี้ของลูกหนี้ก็ได้ ทั้งนี้เฉพาะส่วนที่ตนต้องรับผิดชอบ และให้นำมาตรา เจ็ดศูนย์หนึ่ง วรรคสอง มาใช้บังคับ วรรคสี่ ในระหว่างที่ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ตามเงื่อนไขและวิธีการของลูกหนี้ เจ้าหนี้จะเรียกดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเพราะเหตุที่ลูกหนี้ผิดนัดไม่ได้ วรรคห้า การชำระหนี้ของผู้ค้ำประกันตามมาตรานี้ไม่กระทบกระเทือนสิทธิของผู้ค้ำประกันตามมาตรา หก เก้าสาม มาตรา หกแปดเจ็ด ผู้ค้ำประกันไม่ต้องชำระหนี้ก่อนถึงกำหนดเวลา แม้ลูกหนี้ไม่อาจถือเอาประโยชน์แห่งเงื่อนเวลา มาตรา หกแปดแปด เมื่อเจ้าหนี้เรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ ผู้ค้ำประกันจะขอให้เรียกลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนก็ได้ เว้นแต่ลูกหนี้ถูกศาลพิพากษาให้ล้มละลาย หรือไม่รู้ว่าลูกหนี้ไปอยู่แห่งใด มาตรา หกแปดเก้า ถ้าผู้ค้ำประกันพิสูจน์ได้ว่าลูกหนี้ยังมีทางที่จะชำระหนี้ได้ และการบังคับให้ลูกหนี้ชำระหนี้ไม่เป็นการยาก เจ้าหนี้ต้องบังคับ การชำระหนี้เอาจากทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อน มาตรา หกเก้าศูนย์ ถ้าเจ้าหนี้มีทรัพย์ของลูกหนี้ยึดถือไว้เป็นประกัน ถ้าผู้ค้ำประกันร้องขอ เจ้าหนี้ต้องบังคับเอาจากทรัพย์ที่เป็นประกันก่อน มาตรา หกเก้าหนึ่ง ถ้าเจ้าหนี้ตกลงกับลูกหนี้ว่าจะลดจำนวนหนี้ที่มีการค้ำประกัน รวมทั้งดอกเบี้ย ค่าสินไหมทดแทน หรือค่าพระราชภาระอันเป็นอุปกรณ์ ให้เจ้าหนี้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ค้ำประกันทราบภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ตกลงกัน ถ้าลูกหนี้ได้ชำระหนี้แล้ว หรือลูกหนี้ชำระหนี้ไม่ครบถ้วน แต่ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ส่วนที่เหลือ หรือลูกหนี้ไม่ชำระหนี้เลย แต่ผู้ค้ำประกันได้ชำระหนี้นั้นจนครบ ให้ผู้ค้ำประกันเป็นอันหลุดพ้น ให้ผู้ค้ำประกันมีสิทธิชำระหนี้ได้แม้จะล่วงเลยกำหนดเวลาชำระหนี้แต่ต้องไม่เกิน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ครบกำหนดเวลาชำระหนี้ ในกรณีที่เจ้าหนี้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ค้ำประกันทราบเมื่อล่วงเลยกำหนดเวลาชำระหนี้ตามที่ได้ลด ให้ผู้ค้ำประกันมีสิทธิชำระหนี้ได้ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่เจ้าหนี้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ค้ำประกันทราบ ทั้งนี้ข้อตกลงที่ทำขึ้นภายหลังลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ หากมีการขยายเวลาชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ กรณีไม่ถือเป็นการผ่อนเวลาตามมาตรา เจ็ดร้อย วรรคสอง ข้อตกลงใดที่มีผลเป็นการเพิ่มภาระให้แก่ผู้ค้ำประกันมากขึ้น ข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะ มาตรา หกเก้าสอง อายุความสะดุดหยุดลง เป็นโทษแก่ลูกหนี้ ย่อมเป็นโทษแก่ผู้ค้ำประกันด้วย มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบสี่ เหตุที่ทำให้อายุสะดุดหยุดลง อนุหนึ่ง ทำหนังสือรับสภาพหนี้ ชำระหนี้บางส่วน ชำระดอกเบี้ย ให้ประกัน หรือกระทำการใดๆอันเป็นการยอมรับสภาพหนี้ มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบห้า เมื่ออายุความสะดุดหยุดลง ระยะเวลาที่ล่วงไปก่อนนั้นไม่นับเข้าในอายุความ และให้เริ่มนับอายุความใหม่ มาตรา หกเก้าสาม วรรคหนึ่ง ผู้ค้ำประกันที่ได้ชำระหนี้ไปแล้ว ย่อมมีสิทธิไล่เบี้ยเอาจากลูกหนี้เพื่อต้นเงินกับดอกเบี้ย และ ค่าเสียหายอันเกิดจากการค้ำประกันนั้น มาตรา หกเก้าสี่ นอกจากข้อต่อสู้ของผู้ประกันที่มีต่อเจ้าหนี้แล้ว ผู้ค้ำประกันยังอาจยกข้อต่อสู้ของลูกหนี้ขึ้นต่อสู้กับเจ้าหนี้ก็ได้ มาตรา หกเก้าห้า ถ้าผู้ค้ำประกันละเลยไม่ยอมยกข้อต่อสู้ของลูกหนี้ขึ้นต่อสู้ ผู้ค้ำประกันย่อมมีสิทธิไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้เพียงเท่าที่ไม่ยกขึ้นต่อสู้ เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนไม่รู้ และความไม่รู้นั้นไม่ใช่ความผิดของตน มาตรา หกเก้าหก ผู้ค้ำประกันไม่มีสิทธิไล่เบี้ย ถ้าชำระหนี้แทนไปโดยไม่บอกลูกหนี้ และลูกหนี้ได้ชำระหนี้นั้นซ้ำอีก วรรคสอง ผู้ค้ำประกันคงมีสิทธิเพียงเรียกคืนตามหลักลาภมิควรได้ มาตรา หกเก้าสาม วรรคสอง ผู้ค้ำประกันย่อมมีสิทธิเข้ารับช่องสิทธิของเจ้าหนี้ได้ มาตรา หกเก้าเจ็ด ถ้าเจ้าหนี้ทำให้ผู้ค้ำประกันไม่อาจเข้ารับช่องสิทธิได้ทั้งหมดหรือบางส่วน ในสิทธิจำนอง จำนำ และบุริมสิทธิ ซึ่งลูกหนี้ได้ให้ไว้แก่เจ้าหนี้ก่อนหรือในขณะทำสัญญาค้ำประกัน ผู้ค้ำประกันเป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิดเพียงเท่าที่ตนต้องเสียหาย มาตรา หกเก้าแปด ถ้าหนี้ระงับไปไม่ว่าจะเพราะเหตุใดก็ตาม ผู้ค้ำประกันเป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิด มาตรา หกเก้าเก้า การค้ำประกันเพื่อกิจการเนื่องกันไปรายคราวไม่จำกัดเวลา ผู้ค้ำประกันอาจเลิกเสียได้ด้วยการบอกกล่าวความประสงค์นั้นแก่เจ้าหนี้ วรรคสอง ในกรณีเช่นนี้ ผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิดในหนี้ที่เกิดขึ้นภายหลังคำบอกกล่าวนั้นไปถึงเจ้าหนี้ มาตรา เจ็ดร้อย ถ้าหนี้ที่ค้ำประกันเป็นหนี้ที่กำหนดเวลาแน่นอน และเจ้าหนี้ยอมผ่อนเวลาให้แก่ลูกหนี้ ผู้ค้ำประกันเป็นอันหลุดพ้น เว้นแต่ผู้ค้ำประกันตกลงยินยอมในการผ่อนเวลานั้นด้วย วรรคสอง ข้อตกลงผ่อนเวลาที่ผู้ค้ำประกันทำไว้ล่วงหน้า ข้อตกลงนั้นใช้ไม่ได้ วรรคสาม แต่ไม่ให้ใช้บังคับกับกรณีผู้ค้ำประกันเป็นสถาบันการเงิน หรือค้ำประกันเพื่อเป็นสินจ้างเป็นปกติธุระ มาตรา เจ็ดศูนย์หนึ่ง เมื่อหนี้ถึงกำหนดเวลาชำระ ผู้ค้ำประกันจะขอชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ก็ได้ วรรคสอง ถ้าเจ้าหนี้ไม่ยอมรับชำระหนี้ ผู้ค้ำประกันเป็นอันหลุดพ้นจากความรับผิด จำนอง มาตรา เจ็ดศูนย์สอง จำนอง คือสัญญาที่ผู้จำนองเอาทรัพย์สินของตนตราไว้กับผู้รับจำนองเป็นประกันการชำระหนี้ โดยไม่ต้องส่งมอบทรัพย์สิน วรรคสอง ผู้รับจำนองมีสิทธิได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองก่อนเจ้าหนี้สามัญรายอื่น มาตรา เจ็ดศูนย์ห้า เจ้าของทรัพย์สินเท่านั้นที่มีสิทธิจำนอง บุคคลอื่นหามีสิทธินั้นไม่ มาตรา เจ็ดศูนย์หก ผู้ใดมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินภายใต้เงื่อนไขอย่างใด ก็อาจจำนองได้ภายใต้เงื่อนไขนั้น มาตรา เจ็ดศูนย์เจ็ด ให้นำมาตรา หกแปดหนึ่ง ว่าด้วยค้ำประกันมาใช้กับการจำนองด้วย มาตรา เจ็ดศูนย์แปด สัญญาจำนองต้องระบุจำนวนเงินเป็นเงินไทย หรือกำหนดเป็นจำนวนขั้นสูงสุด มาตรา เจ็ดศูนย์เก้า บุคคลจะจำนองทรัพย์สินของตนเพื่อประกันหนี้ของบุคคลอื่นก็ได้ มาตรา เจ็ดหนึ่งสอง ทรัพย์สินรายสิ่งอาจจะจำนองเพื่อประกันหนี้รายเดียวก็ได้ วรรคสอง คู่สัญญาอาจตกลงกัน อนุหนึ่ง ให้ผู้รับจำนองมีสิทธิบังคับเอากับทรัพย์สินตามลำดับ อนุสอง ให้ถือเอาทรัพย์แต่ละสิ่งเป็นประกันหนี้เฉพาะส่วนของตน มาตรา เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ถ้าได้ตกลงกันไว้แต่ก่อนหนี้ถึงกำหนดชำระ ว่าหากไม่ชำระหนี้ให้ผู้รับจำนองเข้าเป็นเจ้าของทรัพย์จำนอง หรือให้จัดการทรัพย์สินนั้นเป็นประการอื่น ข้อตกลงนั้นไม่สมบูรณ์ มาตรา เจ็ดหนึ่งสอง แม้จะมีข้อสัญญาไว้เป็นอย่างอื่นก็ตาม ทรัพย์สินที่จำนองไว้กับบุคคลหนึ่ง ก็อาจเอาไปจำนองกับอีกบุคคลหนึ่งได้ในระหว่างอายุสัญญาจำนอง มาตรา เจ็ดหนึ่งสาม สัญญาจำนองถ้าไม่ได้ตกลงไว้เป็นอย่างอื่น ผู้จำนองจะชำระหนี้เป็นงวดๆก็ได้ มาตรา เจ็ดหนึ่งสี่ สัญญาจำนองต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ มาตรา เจ็ดหนึ่งสี่ทับหนึ่ง การจำนองที่แตกต่างไปจากมาตรา เจ็ดสองแปด เจ็ดสองเก้า และมาตรา เจ็ดสองห้า เป็นโมฆะ มาตรา เจ็ดหนึ่งหก แม้ได้ชำระหนี้ไปแล้วบางส่วน แต่จำนองก็ยังครอบไปถึงทรัพย์จำนำหมดทุกสิ่ง มาตรา เจ็ดหนึ่งเจ็ด แม้ทรัพย์จำนองจะแบ่งออกเป็นหลายส่วน จำนองก็ครอบไปถึงส่วนเหล่านั้นทุกส่วน วรรคสอง ถ้าผู้รับจำนองยินยอมจะโอนทรัพย์สินส่วนหนึ่งส่วนใดไปโดยปลอดจากจำนองก็ได้ แต่ถ้ายังไม่จดทะเบียนจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกไม่ได้ มาตรา หนึ่งแปด จำนองย่อมครอบไปถึงทรัพย์ทั้งปวงที่ติดอยู่กับทรัพย์สินนั้น และตั้งอยู่ภายใต้บังคับสามมาตรานี้ มาตรา หนึ่งเจ็ดเก้า จำนองที่ดินไม่เข้าไปถึงโรงเรือนที่ปลูกสร้างลงภายหลัง เว้นแต่ทำสัญญากำหนดไว้ วรรคสอง ผู้รับจำนองจะให้ขายโรงเรือนรวมไปกับที่ดินก็ได้ แต่ผู้รับจำนองคงมีบุริมสิทธิเพียงเท่าราคาที่ดินเท่านั้น มาตรา เจ็ดสองศูนย์ จำนองโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นในที่ดินของผู้อื่น ย่อมไม่เข้าไปถึงที่ดินนั้นด้วย ฉันใดกลับกันก็ฉันนั้น มาตรา เจ็ดสองหนึ่ง จำนองไม่เข้าไปถึงดอกผล เว้นแต่ผู้รับจำนองได้บอกกล่าวแก่ผู้จำนองหรือผู้รับโอนแล้ว มาตรา เจ็ดสองสอง ถ้าได้จำนองทรัพย์สินไว้แล้ว และภายหลังจดทะเบียนจำนอง มีการจดทะเบียนภาระจำนอง หรือทรัพยสิทธิอย่างอื่น โดยผู้รับจำนองไม่ยินยอม สิทธิจำนองต้องเป็นใหญ่กว่า หากเป็นที่เสื่อมเสียแก่สิทธิของผู้รับจำนองในเวลาบังคับจำนอง ก็ให้ลบสิทธินั้นออกจากทะเบียน มาตรา เจ็ดสองสาม ถ้าทรัพย์จำนองบุบสลาย หรือถ้าส่วนหนึ่งส่วนใดของทรัพย์จำนองสูญหายหรือบุบสลาย เป็นเหตุให้ไม่เพียงพอแก่การประกัน ผู้รับจำนองจะบังคับจำนองทันทีก็ได้ เว้นแต่ไม่ใช่ความผิดของผู้จำนอง และผู้จำนองเสนอจะจำนองทรัพย์สินอื่นแทนให้มีราคาเพียงพอ หรือเสนอจะทำการซ่อมแซมแก้ไขความบุบสลายนั้นภายในเวลาอันสมควร มาตรา เจ็ดสองสี่ ถ้าผู้จำนองทรัพย์สินของตนไว้เพื่อประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระ ได้เข้าชำระหนี้แทนลูกหนี้เพื่อป้องกันมิให้ตนถูกบังคับจำนอง ผู้จำนองคนนั้นมีสิทธิได้รับชดใช้คืนจากลูกหนี้ วรรคสอง แม้ถูกบังคับจำนองไปแล้วก็ยังคงมีสิทธิได้รับชดใช้เงินคืนจากลูกหนี้ตามจำนวนที่ตนต้องเสียไป เนื่องจากการถูกบังคับจำนองนั้น มาตรา เจ็ดสองห้า เมื่อบุคคลสองคนหรือมากกว่านั้นต่างได้จำนองทรัพย์สินของตนเพื่อประกันหนี้รายเดียวกัน อันเป็นหนี้ที่บุคคลอื่นจะต้องชำระ และมิได้ระบุลำดับไว้ ผู้จำนองที่ได้ชำระหนี้ไปหรือเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่ถูกบังคับจำนอง ไม่มีสิทธิไล่เบี้ยผู้จำนองรายอื่นๆต่อไป มาตรา เจ็ดสองหก ถ้าบุคคลหลายคนได้จำนองทรัพย์สินของตนเพื่อประกันหนี้รายเดียวกัน อันเป็นหนี้ที่บุคคลอื่นจะต้องชำระ และได้ระบุลำดับไว้ ถ้าผู้รับจำนองยอมปลดหนี้ให้แก่ผู้จำนองคนหนึ่ง ย่อมทำให้ผู้จำนองคงหลังหลุดพ้นไปด้วยเพียงเท่าที่เขาต้องเสียหาย มาตรา เจ็ดสองเจ็ด ให้นำมาตรา หกเก้าหนึ่ง หกเก้าเจ็ด เจ็ดร้อย เจ็ดศูนย์หนึ่ง มาใช้บังคับกับกรณีบุคคลจำนองทรัพย์สินของตนเพื่อประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระด้วย มาตรา เจ็ดสองเจ็ดทับหนึ่ง ผู้จำนองทรัพย์สินของตนเพื่อประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระ ไม่ต้องรับผิดในหนี้นั้นเกินราคาทรัพย์จำนองในเวลาบังคับจำนองหรือเอาทรัพย์จำนองหลุด วรรคสอง ข้อตกลงใดที่มีผลให้ผู้จำนองรับผิดเกินที่บัญญัติไว้ในวรรคหนึ่ง หรือให้ผู้จำนองรับผิดอย่างผู้ค้ำประกัน ข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะ เว้นแต่กรณีที่นิติบุคคลเป็นลูกหนี้ และบุคคลผู้มีอำนาจจัดการแทนเป็นผู้จำนองทรัพย์สินของตนเพื่อประกันหนี้นั้น และผู้จำนองได้ทำสัญญาค้ำประกันไว้เป็นสัญญาต่างหาก มาตรา เจ็ดสองแปด ถ้าจะบังคับจำนอง ผู้รับจำนองต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ก่อน ว่าให้ชำระหนี้ภายในเวลาอันสมควร ซึ่งต้องไม่น้อยกว่า หกสิบ วันนับแต่วันที่ลูกหนี้ได้รับคำบอกกล่าวนั้น ถ้าลูกหนี้ละเลยไม่ปฏิบัติตาม ผู้รับจำนองจะฟ้องคดีต่อศาล เพื่อให้ศาลพิพากษาสั่งให้ยึดทรัพย์จำนองและให้นำออกขายทอดตลาด วรรคสอง ถ้าเป็นกรณีผู้จำนองทรัพย์สินของตนไว้เพื่อประกันหนี้อันบุคคลอื่นจะต้องชำระ ผู้รับจำนองต้องส่งหนังสือบอกกล่าวให้ผู้จำนองทราบภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ส่งหนังสือแจ้งให้ลูกหนี้ทราบ ถ้าผู้รับจำนองมิได้ดำเนินการภายในกำหนด ให้ผู้รับจำนองหลุดพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ย ค่าสินไหมทดแทน ตลอดจนค่าพระราชพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้รายนั้นที่เกิดขึ้นหลังพ้นกำหนดเวลา สิบห้า วัน มาตรา เจ็ดสองเก้า ในการบังคับจำนองตามมาตรา เจ็ดสองแปด ถ้าไม่มีการจำนองรายอื่นหรือบุริมสิทธิอื่นอันได้จดทะเบียนไว้ ผู้รับจำนองจะฟ้องคดีต่อศาลเพื่อเรียกเอาทรัพย์จำนองหลุดก็ได้ อนุหนึ่ง ลูกหนี้ได้ขาดส่งดอกเบี้ยมาแล้วเป็นเวลาห้าปี และอนุสอง ผู้รับจำนองแสดงให้เป็นที่พอใจแก่ศาลว่าราคาทรัพย์นั้นน้อยกว่าจำนวนหนี้ค้างชำระ มาตรา เจ็ดสองเก้าทับหนึ่ง ถ้าหลังจากหนี้ถึงกำหนดชำระและไม่มีการจำนองรายอื่นหรือบุริมสิทธิอื่นอันได้จดทะเบียนไว้ ผู้จำนองมีสิทธิแจ้งเป็นหนังสือไปยังผู้รับจำนองเพื่อขอให้ขายทอดตลาดทรัพย์จำนองโดยไม่ต้องฟ้องศาล และผู้รับจำนองต้องดำเนินการขายทอดตลาดภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้ง ทั้งนี้ให้ถือว่าหนังสือแจ้งเป็นหนังสือให้ความยินยอมให้ขายทอดตลาด วรรคสอง ถ้าผู้รับจำนองไม่ได้ดำเนินการขายทอดตลาดภายในกำหนด ให้ผู้รับจำนองพ้นจากความรับผิดในดอกเบี้ย ค่าสินไหมทดแทน ตลอดจนค่าพระราชพันอันเป็นอุปกรณ์แห่งหนี้รายนั้นที่เกิดขึ้นหลังพ้นกำหนดเวลาดังกล่าว วรรคสาม เมื่อผู้รับจำนองขายทอดตลาดแล้ว ได้เงินสุทธิจำนวนเท่าใด ผู้รับจำนองต้องจัดสรรชำระหนี้และอุปกรณ์ให้เสร็จสิ้นไป ถ้ามีเงินเหลือต้องส่งคืนให้แก่ผู้จำนองหรือแก่บุคคลที่ควรจะได้เงินนั้น แต่ถ้าได้เงินน้อยกว่าจำนวนที่ค้างชำระ ให้เป็นไปตามมาตรา เจ็ดสามสาม และในกรณีเป็นผู้จำนองทรัพย์สินของตนเพื่อประกันหนี้บุคคลอื่นที่จะต้องชำระ ผู้จำนองย่อมรับผิดเพียงเท่าที่มาตรา เจ็ดสองเจ็ดทับหนึ่ง กำหนดไว้ มาตรา เจ็ดสามสาม ถ้าเอาทรัพย์จำนองหลุดและราคาทรัพย์นั้นต่ำกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระ หรือถ้าเอาทรัพย์จำนองออกขายทอดตลาดได้เงินน้อยกว่าหนี้ค้างชำระ เงินยังขาดอยู่เท่าใดลูกหนี้ไม่ต้องรับผิด มาตรา เจ็ดสามสี่ ถ้าจำนองทรัพย์สินหลายสิ่งเพื่อประกันหนี้รายเดียว และไม่ได้ระบุลำดับไว้ ผู้รับจำนองมีสิทธิบังคับเอากับทรัพย์จำนองทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้ แต่ห้ามนำกลับทรัพย์มากกว่าที่จำเป็น วรรคสอง ถ้าผู้รับจำนองใช้สิทธิบังคับเอากับทรัพย์ทั้งหมดพร้อมกัน ให้แบ่งภาระแห่งหนี้นั้นกระจายไปตามส่วนราคาทรัพย์นั้น เว้นแต่ระบุจำนวนเงินจำนองไว้เฉพาะทรัพย์แต่ละสิ่ง วรรคสาม แต่ถ้าผู้รับจำนองใช้สิทธิบังคับเอากับทรัพย์เพียงสิ่งเดียว ผู้รับจำนองจะให้ชำระหนี้อันเป็นส่วนของตนทั้งหมดจากทรัพย์นั้นก็ได้ กรณีเช่นนี้ไม่ให้ถือว่าผู้รับจำนองคนถัดไปโดยลำดับย่อมเข้ารับช่องสิทธิของผู้รับจำนองคนก่อน และจะเข้าบังคับจำนองแทนที่คนก่อนก็ได้ เพียงเท่าจำนวนที่ผู้รับจำนองคนก่อนจะพึงได้รับจากทรัพย์สินอื่นๆ มาตรา เจ็ดสามห้า ถ้าผู้รับจำนองจะบังคับจำนองเอากับผู้รับโอน ผู้รับจำนองต้องมีจดหมายบอกกล่าวผู้รับโอนล่วงหน้าเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า หกสิบ วันก่อนจึงจะบังคับจำนองได้ มาตรา เจ็ดสามแปด ถ้าผู้รับโอนประสงค์จะไถ่ถอนจำนอง ต้องบอกกล่าวความประสงค์นั้นแก่ลูกหนี้ชั้นต้น และต้องส่งคำเสนอไปยังเจ้าหนี้จำนองว่าตนจะรับใช้เงินให้เป็นจำนวนพอสมควรกับราคาทรัพย์นั้น มาตรา เจ็ดสามเก้า ถ้าเจ้าหนี้ไม่ยอมรับคำเสนอ เจ้าหนี้คนนั้นต้องฟ้องคดีต่อศาลภายในหนึ่งเดือน นับแต่วันที่มีคำเสนอ เพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้ขายทอดตลาดทรัพย์จำนองนั้น มาตรา เจ็ดสี่หนึ่ง เมื่อเจ้าหนี้ทั้งหลายได้สนองรับคำเสนอแล้ว โดยแสดงออกชัดหรือโดยปริยายเป็นอันไถ่ถอนจำนองโดยผู้รับโอนใช้เงิน หรือวางเงินตามจำนวนที่เสนอจะใช้แทน มาตรา เจ็ดสี่สาม ถ้าผู้รับโอนทำให้ทรัพย์จำนองเสื่อมราคาลงเพราะการกระทำหรือความประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้เจ้าหนี้เสียหาย ผู้รับโอนต้องรับผิด แต่อย่างไรก็ดีผู้รับโอนไม่อาจเรียกเอาเงินที่ตนได้ออกไป หรือเรียกให้ชดใช้ค่าใช้จ่ายที่ทำให้ทรัพย์สินนั้นดีขึ้น เว้นแต่เป็นการทำให้ทรัพย์นั้นงอกราคาขึ้น และมีสิทธิเรียกได้เพียงเท่าจำนวนราคาที่งอกขึ้นเท่านั้น มาตรา เจ็ดสี่สี่ จำนองย่อมระงับไป อนุหนึ่ง เมื่อหนี้ประธานระงับสิ้นไปด้วยเหตุประการอื่น อันมิใช่เพราะเหตุอายุความ อนุสอง เมื่อปลดจำนองให้แก่ผู้จำนองเป็นหนังสือ อนุสาม เมื่อผู้จำนองหลุดพ้น อนุสี่ เมื่อถอนจำนอง อนุห้า เมื่อขายทอดตลาดทรัพย์จำนองตามคำสั่งศาล อันเนื่องมาจากการบังคับจำนองหรือถอนจำนอง หรือเมื่อมีการขายทอดตลาดตามมาตรา เจ็ดสองเก้าทับหนึ่ง อนุหก เมื่อเอาทรัพย์จำนองหลุด มาตรา เจ็ดสี่ห้า แม้หนี้ประธานขาดอายุความ ผู้รับจำนองยังคงมีสิทธิบังคับจำนองได้ แต่จะบังคับเอาดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกินห้าปีไม่ได้ จำนำ มาตรา เจ็ดสี่เจ็ด จำนำคือสัญญาที่ผู้จำนำส่งมอบอสังหาริมทรัพย์ให้แก่ผู้รับจำนำเพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ มาตรา เจ็ดห้าหก ถ้ามีข้อตกลงกันไว้ก่อนถึงกำหนดชำระว่าถ้าไม่ชำระหนี้ให้ผู้รับจำนองเข้าเป็นเจ้าของทรัพย์จำนำนั้น หรือให้จัดการทรัพย์จำนำเป็นอื่น ข้อตกลงนั้นไม่สมบูรณ์ มาตรา เจ็ดหกหนึ่ง ถ้าสัญญาไม่ได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่น หากมีดอกผลนิตินัยเกิดขึ้น ให้ผู้รับจำนำจัดสรรเป็นค่าดอกเบี้ย แต่ถ้าไม่มีดอกเบี้ยก็ให้จัดสรรใช้ต้นเงินแทน มาตรา เจ็ดหกสี่ ถ้าจะบังคับจำนำ ผู้รับจำนำต้องมีหนังสือบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ก่อนว่าให้ชำระหนี้และอุปกรณ์ภายในเวลาอันควร วรรคสอง ถ้าลูกหนี้ละเลยไม่ปฏิบัติตามคำบอกกล่าว ผู้รับจำนำชอบที่จะเอาทรัพย์จำนำออกขายได้ แต่ต้องขายทอดตลาด วรรคสาม เมื่อจะขายทอดตลาด ผู้รับจำนำต้องมีจดหมายแจ้งบอกกล่าวเวลาและสถานที่ให้ผู้จำนำทราบ มาตรา เจ็ดหกห้า ถ้าไม่สามารถบอกกล่าวการขายทอดตลาดได้ ผู้รับจำนำจะทำการขายทอดตลาดได้ต่อเมื่อหนี้นั้นค้างชำระมาแล้วกว่าหนึ่งเดือน มาตรา เจ็ดหกเจ็ด เมื่อบังคับจำนำได้เงินเป็นจำนวนเท่าใด ผู้รับจำนำต้องจัดสรรชำระหนี้และอุปกรณ์ให้เสร็จสิ้นไป ถ้ามีเงินเหลือต้องส่งคืนให้แก่ผู้จำนำหรือแก่บุคคลที่ควรจะได้เงินนั้น วรรคสอง ถ้าได้เงินน้อยกว่าหนี้ค้างชำระ ลูกหนี้ยังคงต้องรับผิดชดใช้ในส่วนที่ขาดอยู่ มาตรา เจ็ดหกเก้า จำนำย่อมระงับสิ้นไป อนุหนึ่ง เมื่อหนี้ที่จำนำอยู่นั้นระงับสิ้นไปเพราะเหตุอื่นนอกจากเพราะอายุความ หรืออนุสอง เมื่อผู้รับจำนำยอมให้ทรัพย์จำนำกลับคืนไปสู่ความครอบครองของผู้จำนำ ยืม มาตรา หกสี่ศูนย์ ยืมใช้คงรูป คือสัญญาที่ผู้ให้ยืมให้ผู้ยืมได้ใช้สอยทรัพย์สินได้เปล่า และผู้ยืมตกลงจะคืนทรัพย์นั้นเมื่อใช้สอยเสร็จ มาตรา หกสี่สาม ถ้าผู้ยืมเอาทรัพย์ที่ยืมไปให้ไปการอื่นนอกจากการใช้งานตามปกติ หรือนอกจากปรากฏตามสัญญา เอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอย เอาไปไว้นานเกินควร ผู้ยืมจะต้องรับผิดถ้าทรัพย์นั้นสูญหายหรือเสื่อมสลาย แม้จะเกิดจากเหตุสุดวิสัย เว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าถึงอย่างไรทรัพย์นั้นก็คงยังต้องสูญหายหรือเสื่อมสลายอยู่นั่นเอง มาตรา หกห้าศูนย์ ยืมใช้สิ้นเปลือง คือสัญญาที่ผู้ให้ยืมโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ชนิดใช้ไปสิ้นไปเป็นปริมาณที่มีกำหนดให้แก่ผู้ยืม และผู้ยืมตกลงจะคืนทรัพย์สินเป็นประเภทชนิดและปริมาณเดียวกัน วรรคสอง สัญญายืมย่อมบริบูรณ์เพียงการส่งมอบทรัพย์สินที่ยืม มาตรา หกห้าสาม การกู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาทขึ้นไป ถ้าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ ลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ จะฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้ วรรคสอง ถ้าการกู้ยืมเงินมีหลักฐานเป็นหนังสือ การรับสืบการใช้เงินก็ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ ลงลายมือชื่อผู้ให้ยืมมาแสดง หรือได้เวนคืนเอกสารนั้นแล้ว หรือได้แทงเพิกถอนลงในเอกสารนั้น